กราบพระสามครั้งกราบหนึ่งนำลึกถึงพระคุณของพระสัมมาสมัมพุทธเจ้ากราบสองนำลึกถึงคุณพระธรรมกราบสามนำลึกถึงคุณพระสงฆ์พระอริยเจ้าทุกๆพระองค์ โยโซปคะวะอรหังสมมาสัมพุทโธสวากาโตเยนะภะคะวะตาธรมโมสุปฏิปันโนยะสาภะคะวะโตสาวกสังโฆตามมยังภะคะวันตังสะธัมมังสะสังฆัง อิเมหิสักกะเรหิยธารหังอโรปิเตหิอภิปูชยามาสาธุโนพันเตภะควาสุจิราปรินิพุโตปีปัชมาชนตานุกัมปมานาสาอิเมสักะเรตุขตาปนาการาพุเตปติกนาตุ อัมหังทิคารังหิตายสุขายาอิมินาสการนะพุทธังอภิปูชยามีอิมินาสการนะธรรมังอภิปูชยามีอิมินาสการนะ สังฆอภิปูชยามีบทถวายพระรัตนตรัยอัรังสมาสัมพุทโธภะวาพุทธังภะวันตังอภิวาเทมีสวาคาโตภะว,วตาธัมโม ธรรมนามสสามีสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆนามนามีบทนมัสการพระรัตนตรยัย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทขอขมาพระรัตนตรัย วันทามีพุทธังสัพพังเมโทสังขมาธาเมพันเตวันทามิธรรมังสัพพังเมโทสังขมาธาเมพันเตวันทามิสังคังสัพพ oui ังเมโทสังขมาะเมพันเตหทดไตรสรณคม พุทธังสารนังขจามิธรรมังสารนังขจามิสังฆังสารนังขจามิทุติยามปีพุทธังสารนังขจามิทุติยามปีธรรมังสารนังขจามิทุติยามปีสังฆังสารนังขจามิตติยามปีพุทธังสารนังขจามิตติยามปีธรรมังสารนังขจามิ ตติยามปิสังฆงสารนังคาชามีบทสวดถวายพรพระอิติปิโสภะคะวาอระหังสมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนส,สุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุษย์นางพุทโธภควาตีสวาคาโตภควตาธรรมโมสันทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนัยโกปจตังเวติตาโพวินยูหิต สุปฏติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุจุปฏติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาญาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญาติทางจตาริปุริสยุคานิอัตถุริสปุกลาเอสะปกะ,สะ,ะกวโตสาวกสังโคอาหูนายโยปาหูนายโยทักขินายโยอัญชลีกะรานิโยอ,อนุตตร,รังปุญญเขตตังโลกัสสาติบทชัยะมงคลคาถา พาหุงสหสมาพินิมิตสาวุทันตังครีเมขลังอุติตโคลาเสนามาณรานาทิธรรมมาวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจาราภวตุเตชยะมังคลานิมาณราติเรกามปิยุจิตาสปรติง โครามปนาลวากามกามตตยคขังขันติสุทันตวิธินา ชิตาวามุนินโทตันเตจะจจะภาวะตุเมชยะมังคลานินาลาคินริงคาชวดารังอติมาตพูตังทาวคิจกรรมสนนวาสุตารุนันตังเมตตามุเสกวิตินาชิตาวามุนินโทตันเตจะจจะภาวะตุเมชยะมังคะลานีอุคิตาคัคมติหัตสุธา ารุนันตังทาวันติโยชนปะทังคุลิมาละวันตังอิติพิสังกตมโนชิตวามุนินโทตันเปจะสาภวตุตเมชยมังคลานิกตวานะ กตตมุตันรังอิวะคาปินิยาจินจายตุตะวัจนะงเชนะกายมเชสันเตนโสมวิตินาชิตตวามุนินโทตันเตจสาปวะตุตเมชยะมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาพิโรปิตามนังติอันดาปูตังปัญญาปฏิปัจจลิโต ทิตตวามุนินโทตันเตจะสาปวตุเมชยมังคลานินันโท ปานัทธพุจคังวิพุทธังมหิติงปุเตนเทระพุทจเคนธรรมาปยันโตอิทุปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาปวตุเมเชยมังคลานิทุขาติทิพุทจเคนสุตตะหตังพระมังวิสุทธิชุติมิติปกาพิธานายานาคเตนวิธินา ทิตตวามุนินโทตันเตชะสาภาวะตุเมชยมังคลานีเอตาปิปุตชยมังคลาอัตตคตาโยวัจโนตินทิเนสารเตมตันทิตวานันเอกวิวิธานิจุปตตวานิโมขังสุขังอติกเมยานโรสะปัญโย ปทิยปริตังมหากามหาการุณิโกนาโทหิตายสัพปะนินางปุริตวาปรมีสภาปัตโตสัมโพธิมุตตังเอเตนะสัจจวเชนะโหตุเมชยมังขลังชยันโตโพธิยามุเลสักยานังนันทิวัตโนเอวัง อาหังวิชโยโหมิชยสุชยมังคะเลอปันราชิตาปันลังเกสีเสปตวิโปกันเรอะปิเสเกสัปพุทธานังอะคาปโตปโมตติสุนัตังสุมังคลังสุปะพตังสุหุตตังสุขโนสุมูหุโตจัสุยิตังพรมจาริสุปตะขีนังกายกรรมังวจากรรมัง ปะทักขีนางปะทักขีดังมโนกรรม,มังปณิทิเตปะทะกักขีนาปทักขีนานิกตวานาฬพันตเตปปทะกักขีเน พระวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพระเทวตาสัพพระพุทธานุภาเวนัสตาโสตีพระวันตุเมพรวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพระเทวตาสัพพระธรรมานุภาเวนัสตาโสตีพระวันตุเมพวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพระเทวตา สัพพาสังคานุภาเวนัสตาโสตีพระวันตุเมบทแผ่เมตตาสัพเพสัตาสธาโหตุอเบนราสุขชีวิโนขอให้สัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกัน จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิดกัดตั้งปุญญยังพลังไม่หังสเพภาคีพระบันตุเตขอให้สัตว์ทั้งสิ้นน้นจงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญอันที่ข้าพระเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนั่นเถิด